สัมมนาพิเศษ เอส เอ็ม อี หมดปัญหาค่าเงินผันผวนด้วย TFEX ค่าเงินขึ้นขึ้นลงลงเหมือนรถไฟเหาะทำเอาธุรกิจเสี่ยงติดบั๊กใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมกลัวติดดอย ขาดทุนเพราะค่าเงินผันผวนกันอยู่ใช่ไหมล่ะ บอกลาปัญหาเหล่านี้ได้เลย TFEX ขอชวนเหล่า เอส เอ็ม อี และผู้ประกอบการนำเข้าส่งออกมา up level สู่โลกการเงินยุคใหม่ พร้อมรู้จักเครื่องมือบริหารความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนให้ธุรกิจของคุณ TFEX Currency Futures ทำความรู้จักและเจาะลึกกับเครื่องมือได้ที่งานสัมมนาพิเศษ เอส เอ็ม อี หมดปัญหาค่าเงินผันผวนด้วย TFEX งานนี้จัดเต็มความรู้ เนื้อหาครบเครื่อง อัปเดตสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจ การค้า และค่าเงินที่อาจส่งผลกระทบกับธุรกิจคุณ รู้จักเทคนิคและเครื่องมือสำหรับการบริหารความเสี่ยงค่าเงินให้กับธุรกิจพร้อมช่วยให้คุณรับมือค่าเงินผันผวนได้อย่างมือโปร โดยวิทยากรด้านเศรษฐกิจการเงิน และผู้ประกอบการตัวจริง แชร์ความรู้แบบเข้าใจง่าย มาเจอกันวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด นี้ ที่ชั้น สาม อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งเป็นต้นไป สำรองที่นั่งฟรี คลิกเลย